เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวน่าประทับใจเกี่ยวกับการรับมือโควิด สิบเก้า ของประเทศไทยนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา มีผู้ใช้ Facebook ชื่อกรพัฒน์ตัน เดินทางกลับจากต่างประเทศและอยู่ใน State Quarantine โพสต์เล่าประสบการณ์การเดินทางกลับมากักตัว และการเอาใจใส่จากเจ้าหน้าที่ของไทยซึ่งมีรายละเอียดดังนี้ วันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันยี่สิบ คือวันแรกของ เอ็ม ซี โอ และเริ่มวงจรอุบาทของชีวิตที่ติดอยู่ในห้องที่มาเล ตื่นนอน อาบน้ำ ทำงาน ประชุม กินข้าว สั่งแกร็บ นอน วนอยู่แบบนี้มาตลอดเกือบ สาม เดือน แรกๆก็ลำบาก แต่พอเริ่มปรับตัวได้ก็พยายามหากิจกรรมทำ ออกกำลังกาย เล่นเกม เรียนภาษาญี่ปุ่นผ่าน YouTube โคตรเป็นชีวิตที่เรียบง่าย ไม่ได้ลำบาก แต่ก็แอบทรมาน อยากกินอาหารอร่อย แต่ได้มองรูปและสไลด์หน้า Facebook ผ่านไป ก็มาเลมันไม่มีนี่นา อยากกลับเมืองไทยก็กลับไม่ได้ ไม่มีไฟลท์ที่จองการบินไทยไป cancel หมด แถมหากกลับได้ก็ยังต้องมีเอกสารใบรับรองอีกมากมาย เอานะ เทียบกับคนอื่นเราก็ไม่ได้ลำบากมาก ยังหาข้าวกินได้ มีที่พักปลอดภัย มีงานทำ เลยคิดว่าจะรอจนกว่าทุกอย่างจะดีขึ้น แต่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 มันไม่ดีเลย พอปลด เอ็ม ซี โอ คนมาเลบางคนเดินข้างนอกก็ไม่ใส่หน้ากากแล้ว ทั้งที่แต่ละวันมีคนติด ห้าสิบ กว่าเคส up ถ้าเกิด super spreader ไม่ต้องสืบเลย เอ็ม ซี โอ รอบสองมาแน่นอน แล้วจะให้มาติดเกาะแบบนี้อีก สาม เดือน No more ตัดสินใจได้สรุปหาทางกลับดีกว่า มาเจอสถานกงสุลที่ช่วยเหลือคนไทยให้ลงทะเบียนว่ามีใครประสงค์จะกลับบ้านบ้าง กว่าจะกลับได้ทุลักทุเลพอสมควร และเกือบไม่ได้กลับเพราะลงทะเบียนไม่ทัน แต่สุดท้ายเย่ here I am ตัดมาที่เมืองไทยเลยละกัน ก้าวแรกที่ลงเครื่องตกใจมาก เจ้าหน้าที่ทุกคนมาเป็น full armor suit เหมือนในเกมใส่ตั้งแต่หัวยันเท้า ในขณะที่มาเลในสนามบินเราไม่เห็นเจ้าหน้าที่คนไหนใส่เลย ระบบการจัดการเมืองไทยใส่ใจกว่ามาก เป็นระเบียบ เป็นขั้นตอน ไม่แปลกใจที่จำนวนคนติดเชื้อน้อย หลังจากลงจากเครื่อง เจ้าหน้าที่ก็ต้อนทุกคนไปยังจุดนั่งรอ มีเก้าอี้เซตเป็นแถวเรียงกันห่างๆ ระหว่างนั่งรอ เจ้าหน้าที่ก็อธิบายขั้นตอนให้ฟังและเตรียมเอกสาร เขาจะเรียกไปทีละหน้ากระดาน เข้าไปพบกับเจ้าหน้าที่ทางสธ.ที่คอยยืนสกรีนสอบถามประวัติตรวจอุณหภูมิ และลงบันทึกข้อมูลเพื่อติดตามภายหลัง ผ่านออกมาก็จะเจอแถวให้นั่งรออีก แถวละ สิบ คน สอง แถว พอครบก็ให้เดินเป็นขบวนห่างๆไปยังจุดตรวจต่อไป มีเจ้าหน้าที่เช็คเอกสารและค่อยๆปล่อยให้เข้าไปจุดตรวจตม.แต่ละแค่ทีละ สองสาม คน ตรงจุดตม.ก็ตรวจตามปกติ แต่ทุกเคาน์เตอร์จะมีเจ้าหน้าที่คอยทำความสะอาดเคาน์เตอร์พ่นน้ำยาเช็ดทุกครั้งหลังมีคนผ่านออกไป และไม่ต้องสแกนนิ้วมือ พอผ่านตม.ออกมาตรวจจุดรับกระเป๋า ก็จะมีพี่ตำรวจหรือทหารนี่แหละคอยช่วยส่งกระเป๋าให้แล้ว ก็ค่อยๆเดินเรียงแถวออกจากสนามบิน เจ้าหน้าที่จะให้บัตรหมายเลขและมีจุดแจกน้ำ ซึ่งเป็นจุดสุดท้ายก่อนผ่านคัสตอม พอออกมาด้านนอกเกตสนามบิน เราจะเห็นรถบัสมาจอดรอรับเพื่อพาไปยังสถานที่กักตัว แต่แต่แต่ยังขึ้นรถไม่ได้นะ จะมีทหารรอดักอยู่เป็นกลุ่มๆที่หน้าประตู พอเดินออกมาเขาจะให้เราเอากระเป๋าไปวางในช่องที่ขีดไว้สีแดงๆ แล้วสั่งให้เราถอยไป จากนั้นก็จะพ่นฆ่าเชื้อรอบกระเป๋าทุกใบ เราคืนหมายเลขให้เจ้าหน้าที่ แล้วเจ้าหน้าที่ก็ลากขึ้นรถให้เองเลย ส่วนไอ้เราก็ไปขึ้นรถนั่งรอเป็นอันจบ ในที่สุดก็ผ่านออกมาได้ บนรถแต่ละคันนั่งแยกกัน จนมาถึงที่กักตัว ซึ่งสถานที่กักตัวก็คือโรงแรมหนึ่งในพัทยา เรานั่งรอบนรถนานมาก มารู้ที่หลังว่าเขาทยอยให้ลงทีละคันรถ เพื่อไม่ให้คนมาออกันข้างล่าง เจ้าหน้าที่ขนกระเป๋าลงมารวมไว้ตรงกลาง แล้วให้ลงมาทีละห้าคน หยิบกระเป๋าแล้วผ่านจุดตรวจอุณหภูมิอีกรอบก่อนเข้าโรงแรม เข้าไปจุดเช็คอิน เขาให้ถือบัตรประชาชนกับคีย์การ์ดแล้วถ่ายรูป ผ่านเข้าไปจะมีจุด mark ที่พื้น ให้ต่อแถวขึ้นลิฟต์ห่างๆทีละคน ซึ่งขั้นตอนทั้งหมดไม่มีการเข้าใกล้ ไม่มีการสัมผัสทั้งสิ้น ขึ้นมาบนห้องพักบนโต๊ะจะมี instruction ให้ว่าเราต้องทำอะไรบ้าง มีกลุ่มไลน์เพื่ออัปเดตกันทั้งของโรงแรมและหมอ ทุกคนจะต้องวัดไข้รายงานทุกวันเช้าเย็น ทุกอย่างละเอียด และหลังวันที่ ห้า และที่ สิบ ที่กักตัวจะต้องโดน swab ไปตรวจเชื้อ อาหารมื้อแรกเป็นข้าวผัดธรรมดานี่แหละ แต่อร่อยมากจากร้านครัวร่มไม้ เจ้าหน้าที่ทุกคนตั้งใจและใส่ใจ ทุกคนทำงานกันหนักและตั้งใจจริงๆ ประทับใจและภูมิใจในประเทศไทยมาก จริงๆ อยากถ่ายรูปมาให้ดู แต่ละหลายขั้นตอนก็ไม่ได้สะดวกถ่ายจริงๆ มีเท่านี้แหละที่เห็นแล้วนะ โพสต์นี้น่าจะเป็นโพสต์ที่ยาวที่สุดที่เคยเขียน แค่อยากเขียนเก็บไว้และแชร์เป็นประสบการณ์เผื่อไว้เป็นประโยชน์ครับ Edit ชี้แจงเพิ่มเติม มีคนดราม่าว่าไปทำไม กลับมาแล้วสร้างความวุ่นวาย แต่ละคนก็มีภาระหน้าที่และสถานการณ์ต่างกันนะ กรณีผมคือบริษัทส่งตัวไปทำงานต่างประเทศครับ เงินภาษีทุกบาททุกสตางค์ก็ยังจ่ายให้กับประเทศไทยครับ จุดประสงค์ของการโพสต์ไม่ได้อยากให้ดราม่ากันนะ ถ้าไม่ถูกใจท่านไหนก็เลื่อนผ่านไปได้เลยครับ ครับ นั่นคือข้อมูลจากผู้ใช้ Facebook ชื่อกรพัฒน์ตัน ซึ่งเป็นการเปิดบันทึกความประทับใจในการกลับจากต่างประเทศเข้า State Quarantine ของทางการไทยนะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆทาง UpFuture ในคลิปต่อๆไป ขอบพระคุณมากครับ